สวัสดีครับ หลังจากที่ ผ่านไปได้สามคืนนะครับ พอดีผมก็จะบอกว่าผมก็ลืมด้วยแหละนะฮะ มันนึกขึ้นได้ อ้าว เพาะเม็ดกัญชาไว้นี่หว่านะครับ <coughs> สามคืนผ่านไปฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน เห็นไหมฮะ อากาศยังอยู่นะ ที่ผมบอกว่าให้เอาอากาศเข้าไปด้วยนะ เพราะอากาศมันจะช่วย โอ้โห ข้างในจะอุ่นๆหน่อยนะฮะ ข้างในอุ่นๆหน่อย ปั๊บ มาฮะ มาดูกัน แกะ โอ้โห เห็นแล้ว แอบแอบเห็นได้หน่อย เดี๋ยวผมหมุนอย่างนี้ดีกว่า ให้คุณผู้ชมได้เห็นได้ชัดหน่อย ผมจะกางไปทางนี้นะฮะ เป็นไงฮะ โอ้โห นี่มันถั่วงอกชัดๆ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ แสงจ้าไปหน่อยนะครับ อืม เป็นถั่วงอกเลยอะ เป็นไงล่ะ นี่ไง สูตรผมนะครับ นี่ฮะ เห็นอย่างนี้ชื่นใจเลย ถ้าพอพอได้อย่างนี้นะครับ นี่ยกให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นไงฮะ เป็นถั่วงอกเลยครับ นี่กัญชานะเนี่ย ไม่ใช่ถั่วงอก ผมจะบอกให้นะ อีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะครับ <coughs> เวลาที่ก่อนหน้านี้พอผมจะเอาไปวางที่บอกว่าสามคืนเนี่ย พอใส่ทิชชู่ใส่ถุงเสร็จปุ๊บเนี่ยนะ ปิดถุงซิปปุ๊บนะ ผมเอาไปวางไว้ที่หลังตู้เย็นครับ เพราะว่าหลังตู้เย็นเนี่ย มันจะมีอุณหภูมิอุ่นๆอยู่ตลอดเวลา พลังงานความร้อนที่ตู้เย็นคายออกมาครับ มันช่วยกระตุ้นการงอกด้วย นะฮะ นี่คือเทคนิคผม ผมลองวางไว้หลายที่แล้ว วางไว้ในที่ที่ไม่มีแสง วางไว้ที่ที่อับชื้น ในห้องน้ำบ้าง ในมุมบ้านบ้าง บนโต๊ะ บนโต๊ะห้องในครัวที่แสงสลัวบ้าง ไม่มีที่ไหน work เท่ากับหลังตู้เย็นครับ นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคนะฮะ หลังตู้เย็นเนี่ยมันจะมีพลังงานความร้อนอุ่นๆคายขึ้นมาตามผิวอยู่ตลอดเวลา มาช่วยกระตุ้นการงอกครับ เมล็ดพืชไม่ค่อยงอกในที่อากาศเย็นนะครับ เป็นไงฮะ ทีนี้สุดยอดไหมครับ ในถุงมีอากาศ มีอากาศช่วยกระตุ้นการ ช่วย ช่วยกระตุ้นการงอก บวกกับเอาไปวางหลังตู้เย็น ซึ่งมีอุณหภูมิอุ่นๆ อุ่นๆ อุ่นสลับเย็นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ก็ยิ่งทำให้งอกดี ดูเนี่ยเห็นไหม ดูอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยคือรากแข็งแรง <coughs> ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะ อ่า เห็นอยู่ นี่นะ เห็นรากนี้ไหมเนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่รากเส้นเล็กเห็นไหม ไม่มี ไม่มีอันไหนเป็นรากเส้นเล็กเลย รากเนี้ยเป็นรากขุยๆ ขุยๆอ่อนๆที่เราเห็นเนี่ย คล้ายๆสำลีเนี่ย นี่คือกระบวนการรากฝอยที่รากฝอยกำลังจะเดินนะฮะ เห็นไหม รากแก้ว นี่รากฝอยมีทุกอัน นี่สูตรนี้เป็นไงฮะ สมบูรณ์ สมบูรณ์ทุกอัน ผมจะบอกว่าไอ้พวกเม็ดเนี้ยไม่ใช่เม็ดไม่งอกนะ เห็นไหมมันมันหลุดออกมาแล้ว มันหลุดออกมาจากเม็ดแล้ว ก็คือไปพวกนี้เนี่ย พวกชิ้นพวกนี้ เนี่ยมันถีบเม็ดหลุดออกมาหมดแล้ว เห็นไหมฮะเนี่ยฮะ เดี๋ยวจะเปลือก เนี่ยฮะ เดี๋ยวจะเปลือก <coughs> ขออภัยนะครับ เนี่ย เหลือแต่เปลือก มีแค่ไม่งอกกี่เม็ดเนาะ <coughs> นี่นี่เงาอะไรใช่ไหม แตกหมดแล้วนะ ที่เห็นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่หกเม็ด อันนี้ก็เริ่มงอก นี่ก็เริ่มงอก เห็นไหมครับ อันนี้ก็เริ่มงอกนะ เห็นไหมเนี่ย ไม่รู้จะชัดป่ะนะ เริ่มเป็นติ่งออกมาเนี่ย เป็นติ่งออกมาเนี่ย เห็นไหม ติ่งออกมาเนี่ย เห็นไหมฮะ ถึงว่าว่าเนี่ย แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ งอกแน่วิธีนี้ แล้วเดี๋ยวผมเอาพวกนี้ไปเพาะ ไอ้เจ้าเม็ดที่ไม่งอกเนี่ย เดี๋ยวผมบีบเบาๆดู ถ้า ถ้ามันยังแข็งๆอยู่ เดี๋ยวลองขออนุญาตกลับบีบให้ดูเลยดีกว่า บีบให้ดูไปเลยดีกว่า มันได้จบๆกันไป จะได้รู้กันไปเลย อ่า โอ้ย เนี่ย บีบดิ บีบดิ โอ้ ถ้าบีบเบาๆยังแข็งอยู่นะครับ บีบเบาๆเนี่ยยังแข็งอยู่ พอต่อ มีเปอร์เซ็นต์งอก ถ้าบีบเบาๆแล้วเป๊ะแตกเป็นน้ำขาวๆออกมา ไม่งอกครับเน่า เพราะว่าเกิดจากว่าเราแช่น้ำนานเกินไป หรือไม่ก็ไอ้เจ้าทิชชู่เนี่ยมันเราใส่น้ำมากเกินไป แช่น้ำนาน ทิชชู่เปียกมากเกินไป ก็ทำให้เม็ดเน่า แช่น้ำไม่นาน ทิชชู่เปียกเกินไป ก็ทำให้เม็ดเน่า ถึงว่าทำตามที่ผมบอก งอกแน่นอนนะครับ เพราะผมลองมาเยอะ ผมเจ็บมาเยอะนะครับ กว่าที่กัญชาขึ้นมาอยู่บนดินได้เนี่ยผมเจ็บมาเยอะ <laughs> หมดทั้งเมล็ดพันธุ์ทั้งอะไรไปเยอะแยะมากมายครับ โอเคนะฮะ นี่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อวิธีเอาลง เอาลงปลูกลงยังไง ผมก็มีวิธีลงปลูกที่ไม่เหมือนชาวบ้าน ซึ่งมัน work อ่ะ ผมบอกเลยนะครับ มัน work นี่คือวิธีที่ผมได้ทดลองมาแล้ว ทดลองมาแล้วหลายรุ่น ไม่ใช่ว่าผมเพิ่งมาเคยปลูกกัญชา มาเห่อกัญชา มาปลูกแค่รุ่นสองรุ่น แล้วเอาความรู้มาบอกท่าน ผมปลูกมาแล้วหลายปีครับกัญชา แล้วผมผ่านการอบรมจากมอแม่โจ้นะครับ ผมมีประกาศนียบัตร ซึ่งการันตีได้ว่าผมมีความรู้ทางด้านกัญชาและกัญชงอย่างแท้จริงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อไปนะครับ ว่าผมจะไปลงดินแบบไหนให้รอดให้งดงาม สวัสดีครับ